สบายดีสบายดีหมดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าเนาะแม่นบ่
อืม
มื้อนี้เฮาสองคนจะมาแจ้ง พี พี F C แจ้งข่าวบุญเนาะทุกคนว่าอยู่บ้านน้องรถนี้จะมีงานบุญมื้ออื่นเนาะเป็นมื้อวันเสาร์เป็นทึกวันที่ยี่สิบหกแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะที่เพิ่นได้จัดงาน
บุญบ้าน
บุญบ้านประเพณีประจำท้องถิ่นเนาะ
อืมแต่ละบ้านนั้นสิมีบุญของไผของลาว
ประจำปี แม่นจะมีบุญประจำปีเนาะเพราะว่าบ่าเฮ็ดนี่บ่ได้จักปีแล้ววะ
สามปีตั้งแต่เริ่มมีโควิด
สามปีแล้วเนาะเนื่องจากว่าก่อนหันแม่นมีพยาธิโควิดเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แต่ว่าก็มีมาตรการป้องกันเนาะปีนี้ถือว่า
มันบ่แม่นบุญใหญ่เพิ่นเฮ็ดพอเป็นฮีตเป็นคอง
แม่นเฮ็ดน้อย ปกติจะมีดนตรีได้แต่ว่าปีนี้บ่มีเนาะเฮ็ดเป็นฮีตเป็นของซื่อๆเนาะก็เลยว่ามาแจ้ง พี พี F C แจ้งข่าวบุญเนาะบางที พี พี F C อยากเฮ็ดบุญร่วมบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่าเฮือนน้องรถท่านจะจัดงาน จะจัดอีหยังก็เพิ่นเอิ้นนะกองเฮ็ดกองให้
เฮ็ดกองเฮ็ดกองหาปู่หาย่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหั้นนะ
หาแม่นหาญาติพี่น้องอะไรทุกคนแล้วก็เฮ็ดกันเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งว่าเฮ็ดกองเป็นจังใดก็ประมาณนี้เนาะบ่ฮู้ว่าประเทศไทยจะเฮ็ดคือเฮาหรือบ่เนาะบ่ฮู้ว่าสมมุติว่าญาติเสียแล้วเฮาอยากทำทำบุญหานี่ประเทศไทยจะคืออยู่ฝั่งลาวบ่ถ้าอยู่ฝั่งลาวนั้นแม่นจะจัดกองเฮ็ดกองให้เฮ็ดงานให้ตักบาตรญาติน้ำแล้วก็มีญาติพี่น้องมาร่วมแล้วก็แบบฟังขับฟังลำประมาณนี้ คืออยู่เฮือนน้องรถท่านจะจัดอยู่สองกองให้อั่นให้พ่อตู้กับแม่ตู้ถ้าเป็นภาษาไทยกับปู่ย่าหั่นแหละก็จัดแล้วก็มีกัน
คุณตาคุณยาย
แม่นวะ
เออสิเป็นปู่ย่า
ปู่ย่าเป็นภาษาลาววะ
เออ ปู่ย่าแล้วแม่นพ่อ อัน พ่อแม่ของผัว
เออ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็มาแจ้งให้พี่พี่ F C เบิ่งเนาะ ให้พี่พี่ F C ได้มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันเนาะ ก็ประมาณมื้ออื่น มื้อนี้เฮาจะได้ไปเฮ็ดข้าวต้มขนม
มื้อนี้เป็นมื้อห้างหากะเกียมวันที่ยี่สิบห้านี้
แม่น บางบางเฮือนก็จะฮับแขก บางเฮือนก็จะบ่ฮับแขกเนาะ เพราะว่าบ่ได้เป็นบุญใหญ่ ปกติแต่ละปีหั้นต้องได้ฮับแขกทุกเฮือนเลย จะมีแบบคางัวคาควายเฮ็ดซีน เอาซีนเฮ็ดข้าวปุ้นข้าวอันเดี๋ยวก็ขนม
อืม ข้าวต้ม
ข้าวต้มเนาะ มื้อนี้เราก็จะเป็นมื้อที่ห้างกะเกียมเครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวนม แล้วก็เฮ็ดข้าวต้ม อีกจักหน่อยเราก็สิเข้าไปเฮือนน้องนิ่งพู้นแหละ เพราะว่าแม่ไปตั้งกองอยู่เฮือนน้องน้องนิ่งพุ่น ก็เลยว่าต้องได้ไปห้อยเงินห้อยกันใส่กอง เดี๋ยวน้องเราจะถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าวิธีเฮ็ดงานบุญอยู่ทางฝั่งลาวหาญาติพี่น้องนี่เป็นจังใดแตกต่างกันอยู่ที่ฝั่งไทยหรือบ่เนาะมื้อนี้ก็เลยว่า มาแจ้งให้พี่ๆ F C ได้ฮู้นำกันมาเอาบุญนำกันเนาะประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นก็ถึกวันเสาร์แล้วก็
วันที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเฮ็ดอยู่สองมื้อบุญอยู่ทางอันชนบทอยู่ล้องชานนี่จะจัดอยู่แต่สองมื้อเด้อทุกคน
อืม
จะแตกต่างจากบุญจินเจียงเนาะบุญจินเจียงนี่
เออสะอันอยู่ทางสะอันอยู่ทางชนบทแล้วก็เป็นเป็นแต่ละบุญบ้านหั้นสิมีแต่เฉพาะอันของชนเผ่าลาวชนเผ่าม้งหั้นแม่นเฮ็ดลวดเดียวกันเลย
อืม แม่น อยู่ทางฝั่งลาวนี่จะมีหลายๆบุญบ่ว่าจะบุญห่อข้าวบุญห่อข้าวประดับดินข้าวสลากมีสามห่อข้าวว่าซองเนาะ
อืม
แล้วก็บุญออกพรรษาแล้วก็มีบุญประเพณีประจำปีแต่ละปีต้องได้เฮ็ดแล้วก็ปกติหั้นจะเป็นบุญบั้งไฟเด้ทุกคน
อืม ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีโควิดนี่สิเพิ่นสิจูดบั้งไฟแห่บั้งไฟ
อืม แม่นแต่ละปีหั้นได้เฮ็ดเพราะว่าต้องได้จูดแบบอ่าเพิ่นเอิ้นอิหยังก็บูชาฟ้าฝนเนาะ
อืม
แต่ละปีต้องได้เฮ็ด
บ่ให้แล้ง
แม่นบ่ได้เฮ็ดมานี่ก็หลายปีรู้สึกว่าดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะเพิ่นก็เลยว่าต้องได้จัดแบบว่าบูชาดินฟ้าอากาศเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้ตามฮีตตามของหั้นแหละเพราะว่าบ่ได้จัดมาหลายปีแล้วก็เลยว่าปีนี้ได้จัดคันบ่จัดปีนี้ก็สิได้เลื่อนไปอีกเพราะว่าโควิดอยู่ทางประเทศลาวนี่ระบาดแรงมื้อละพัน
เริ่มระบาด
แม่น
แรงอีกละ
มารอบนี้รู้สึกว่าหนักเนาะ
อืม
มื้อละพันพันปลายแล้วได้ทุกคนปกติหั้นสี่ห้าร้อยเฮาก็ยังแบบเออตกใจแล้วเนาะ
ช่วงนี้หั้นคนแบบอันสิ้นละ
แม่นค่อนข้างแบบว่าเป็นอันเป็นพยาธิประจำตัวล่ะว่าจั่งซี้ซะแบบเขาเจ้าก็
อืม มันมียาปัวแล้วเด้
แบบเป็นแล้วก็
เริ่มรู้ละ
กินยาใส่แล้วก็เซาจั่งซี้นะปัวเองอยู่เรือนปกติหั้นไปปัวอยู่โรงหมอแล้วก็มีแพทย์เบิ่งแล้วก็ได้เงินเดือนอีกเด้ทุกคนบ่แม่นได้เงินเดือนได้เงินอันที่แม่นไผติดโควิดแล้วได้เงินหั้นนะทุกคนอยู่ทางประเทศลาวอยู่แถวอันล้องชานหั้นได้เงินแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นนั้นให้ปัวเองแม่นไผติดก็แบบกินยาแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็แล้วก็สิประมาณนี้แหละก็จัดงานบุญก็จะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จะได้ไปเต้าโฮมอยู่ทางวัดพุ้นแล้วก็สิได้เฮ็ดกองแม่แม่น้องรถเฮ็ดนี่จะบ่ได้อั่นเอามาแห่อยู่เรือนเด้อจะได้เอาไปเฮ็ดอยู่
อืม เฮ็ดอยู่วัดเลย
ไปกะเกียมอยู่วัดเลยมันจึงบ่ยุ่งยากเพราะเรือนเฮาหั้นมันน้อยคนจึงบ่ได้อั่นยุ่งยากเวลาแห่ปกติหั้นต้องได้เฮ็ดอยู่เรือนแล้วก็แห่ไปอ้อมวัดเนาะทุกคนแบบ
แห่อ้อมบ้านก่อน
อืม แล้วก็อ้อมวัดเนาะบัดนั้นเนาะ
อ้อมบ้านรอบหนึ่งแล้วก็อ้อมวัดสามรอบ
อืม ประมาณนี้แหละอยู่ทางประเทศลาวเราก็สิจัดงานประเพณีแบบน้อยๆเล็กๆความจริงหั้นต้องได้ไปจัดอยู่เรือนแล้วก็แบบเอิ้นแบบญาติพี่น้องมาแบบส่งข่าวแล้วเพิ่นก็มา
คนฮักคนแพง
แล้วเพิ่นก็มาอันเขาเอิ้นพ่อทานบ่บ่แม่นเนาะมามาอุ่น อยู่ทางประเทศลาวเขาเอิ้นอุ่นบ่แบบมาร่วมยินดีบ่แม่นร่วมยินดีเข้ามาอีหยังก็บ่เข้าใจคือกันเนาะมาแล้วก็เพิ่นก็จะเอาเครื่องมาให้แล้วก็เอาเฮาก็ต้องมีอันเครื่องเอาให้เพิ่นกลับไปคือเก่าประมาณนี้แหละแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างว่ายุ่งยากก็เลยว่าไปเฮ็ดอยู่วัดเลยซะเดี๋ยวสิถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าน้องรถกับน้องลีก็ช่วงนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปวัดเนาะตอนนี้เพิ่นก็ไปกะเกียมเครื่องอยู่วัดแล้วไปทำความสะอาดวัดแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปช่วงนี้พอ
เฮ็ดเวียก
เล็งเฮ็ดเฮือนเล็งใส่ไม้เซล่าให้มันแล้วเพราะว่าบ่อยากให้มันค้างคาคันว่าปะไว้ก็ย้านคนปีนขึ้นสินะเพราะว่าเฮือนเฮายังบ่ทันแล้วสมบูรณ์สิปะเฮือนไปก็บ่กล้าปะเนาะเพราะว่าบ่ได้มีประตูเทื่อมีบ่อนนึงหันมันเป่าว่างโอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละถ้าแม่นไผอยากร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สามารถร่วมยินอันใดก็ <laughs> ร่วมเฮ็ดทานค่ะเออ
ร่วมกินทานนำพวกเราได้
สามารถร่วมได้เนาะเพราะว่าเฮาก็จะเป็นแบบเออสะพานบุญให้ พี่ๆ F C ถ้าเป็นไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญตามกันไปเนาะก็มาแจ้งข่าวให้พี่ๆ F C ได้เบิ่งได้ฮู้นำกันนั่นแหละเพราะว่ายามมีบุญก็อยากให้พี่ๆ F C ได้เฮ็ดบุญนำกันนั่นแหละเนาะทุกคนโอเคค่ะถ้าเป็นไผได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮาสองคนได้เด้อเนาะถ้าเป็นไผเข้ามาแล้วก็ขอให้ได้บุญหลายๆเนาะ
แม่นถึงสิแบบบ่ได้อันร่วมสะพานบุญนำเฮาก็อย่าเนาะก็ขอให้ได้บุญหลายๆกลับไป
แม่นถ้าไม่ไผมาเบิ่งก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อเนาะเดี๋ยวเฮาสิเป็นสะพานบุญให้เองนะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
เนาะ